ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Kikhu Channel เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นปืน CX-9 นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก่อนที่จะตัดเข้าไปดูเนื้อหาในคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้ผมเนี่ยได้โปรดกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เนื่องจากคนที่เข้ามาดูคลิปผมเนี่ยมีถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ฝากกดให้ด้วยนะครับ ไปดูกันในเกมเลย เอาละครับ ตัดมาหน้านี้เลยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า CX-9 เนี่ยกระบอกนี้จะเป็นยังไง ไปดูกัน ผมก็จะพยายามเล่นให้เต็มที่นะครับ จะพยายามเอา เอ็ม วี พี ให้ได้นะ เฮ้ย ปาอะไรกันนักหนา นี่ไง เปิดเลิกได้ดีนะครับ Headshot ก็นี่ไง Double Kill เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย ยิง ยิงมันอยู่นะทุกคน ถือว่าใช้ได้นะ เฮ้ย โอ้ย ไปไหนวะ โอ้โห หลังก็เข้า เจ้าตัวนี้แหละ โอ้โหย โดนว่ะ สไลด์ยิงเลยอะ เฮ้ย ผมว่าปืนใช้ได้อยู่นะทุกคนกระบอกเนี่ย โอ้ไก่ปาระเบิดควันมายิงไปก่อนดิ ดักดัก เฮ้ย ด้านบนมีคนอะ นี่ไง เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ลูกซองว่ะ โอ้โห นัดเดียวนี่ผมไปเลยอะ เกินไปเพื่อน เกินไป นายอะ มีไหม โอ้ เขาลงไปแล้วนะครับทุกคน น่าจะลงไปแล้วนะ ไม่เจอนะ เฮ้ย ได้ยินเสียงอะ นี่ไง ผมว่าแล้ว นี่ไง โอ้ย ได้เพื่อนอะตัวเนี้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงชัดมากนะเมื่อกี้นะ ไอตัวล่าง โอ้โห ไม่ตายนะครับ เฮ้ย นี่ไง เอาอีกแล้ว เฮ้ย โทษทีเพื่อนเมื่อกี้เราช้าไปหน่อยนะ กำลังงงอยู่ว่าใครเป็นใคร นี่ไง โอ้ ผมใส่หูฟังนะครับ คือได้ยินเสียงชัดมากนะว่าเขาวิ่งมาทางนั้นนะ เฮ้ย ได้ยินนะ เหมือนจะมีนะครับ เดี๋ยวดักก่อนนะ เฮ้ย ไปละ ฝั่งนี้ก็ไม่เจอ เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย มันต้องมีคนวิ่งมานะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ด้านหน้าเนี่ย นี่ไง โดนไปดิ เฮ้ย มาอีกอ่ะ เฮ้ย เพื่อนเรานี่หว่า หลอนนี่เลย หลอนเพื่อนตัวเอง เฮ้ย ลูกซองฝั่งเขาจะขึ้นมาชาร์จบนบ้านให้ได้เลยนะ เนี่ยมาอีกแล้ว นี่ไง มาอีกก็โดนอีกอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้แอบทันนะ เกือบไปแล้ว มาดิ ดักรออยู่ โอ้โห มาคู่อย่างนี้ จะเอาไงทันนะครับ โห แล้วลูกซองด้วย ตัวเมื่อกี้ โอ้แค้นจัด ผมวิ่งใส่เลย มาดิเพื่อน ปาเช็คไปก่อนหนึ่งลูก เฮ้ย มาแล้ววะ ปาไอวอลไป เอ้า ยืนงงอะไรอ่ะเพื่อน เฮ้ย สตันเฉยเลยอ่ะ ยืนงงเลยเมื่อกี้ หมาไปกัดมันลูกพ่อ จัด นี่ไง ให้หมาเป็นคนปิดท้ายนะครับ สามสิบต่อยี่สิบเจ็ด อุ้ย ตึงอยู่นะ สกอร์ตึงอยู่นะ เดี๋ยวมาดูว่าผมยิงได้กี่ตัวนะ อุ้ย เยอะว่ะ คือทั้งทีมคือเล่นตึงหมดเลยนะ ฝั่งเขาก็ตึงนะครับ ก็แรงมันเริ่มสูงแล้วแหละ พอเล่นมันมากนะครับ ปืนนี้ยิ่งเป็นปืนนี้ด้วยก็ยิ่งมันนะ ที่เปิดเกราะไปดิ นี่ไง เปิดเกราะคิดว่ากลัวเหรอ คุณเปิดเกราะแต่ผมเปิดก่อนนะครับ ก็มาดีครับผม โอ้โห มาคู่กับหมาเลยนะ และลูกซองตัวนี้ด้วยมันขยันชาร์จจริงๆเลยอะ คือมันวิ่งใส่ทุกตัวเลยนะ ผมสังเกตดูแล้ว เอ้ย ยิงแบบไม่เล็งก็ headshot ได้นะ ฟุกนะครับเมื่อกี้ โอ้โห คือผมมองไม่เห็นนะครับ เขาสไลด์ผ่านไอ้ถังนั่นมานะ แล้วมันต่ำด้วย โอ้ย ซัน ไอ้ซันไงวะ ไอ้ลูกซองเขาเนี่ยเอาจัดเลยนะตัวเนี้ย นี่ไงกระโดดลงมาก็ไปดิ แพ็คคู่ไปดิครับ เฮ้ย ยิงมันว่ะ ยิงมันว่ะ เฮ้ย มีตัวไหม โอ้โห มาคู่อย่างงี้ ดีนะที่ได้ไปตัวหนึ่งนะ และ headshot ด้วย โอ้ผมยิงหัวไปหลายตัวเลยนะ ตาเนี้ย ปาระเบิดไป โอ้โห ครึ่งหลอดอะแป๊บเดียว เมื่อกี้ถ้าผมยิงสู้ผมก็ตายนะ เพราะเขาแอบเหลือแต่หัว ผมยิงไม่โดนแน่เลย เฮ้ย วิ่งผ่าน มา เฮ้ย โอ้ย รถผ่านไป มาดิครับ นี่ไง นี่ไง double kill ไปดี มาคู่ก็ไปคู่นะจ๊ะ ไปเกิดใหม่เลย นี่ไง อยากวัดเหรอ มุมเราดีนะ ดักยิงสบายเลยนะ บันไดเนี่ย มุมนี้เนี่ยดีใช้ได้นะ เอ้ย มาดิ นี่ไง รออยู่นะ เอ้ย เพื่อน นายมาจากไหนเนี่ย นี่ไง นี่ไง โอ้โห แล้วเข้าหัวด้วยนะประเด็นน่ะ แล้วเพื่อนเราตุยเป็นที่เรียบร้อย <laughs> เพื่อนเรารับแทนนะ โอ้โห ผมกะว่าผมจะปล่อยเนี่ย และให้มันออกไปทางประตูนะ เมื่อกี้กะพลาดไปหน่อย เสียของเลย โอ้แล้วหมาผมไปแล้วด้วย ยังไง เฮ้ย ออกไปดีกว่า ด้านในไม่มีใครเข้ามาเลย สงสัยโดนเราดักเยอะนะ ไม่เข้ามา นี่ไง วัดไปดิ เอ้ย ติดอะไรวะ เฮ้ย ขวา เอ้ย ไม่ทันวะเพื่อน โอ้โห พลาดเลยเมื่อกี้เอ้ย แต่ชนะว่ะ หกสิบต่อสี่สิบเจ็ดนะครับทุกคน โอ้โห แล้วนี่ไง คิคุอาโนเนะ เอ็ม วี พี เหมือนเดิม นี่ เฮ้ย สกอร์ดีนะ ยิงมั่นมากเลยครับทุกคนนะ ปืนนี้นะครับ ลองไปเล่นดูนะ เดี๋ยวก็ตัดมาเกมที่สองกันเลยนะครับ เกมแรกยังไม่สะใจนะ ต้องมาต่อเกมที่สองกัน จะไปดูว่าเกมนี้เนี่ยจะยิงได้ไหมนะ เอาเหอะ ขอให้ได้ เอ็ม วี พี ก็พอนะครับ แล้วก็ต้องยิงได้ด้วยนะ มาจังหวะนี้ ปาไปหนึ่งดอก น้ำแข็งไปด้วย มีอะไรใช้ให้หมด เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ก็แอบมุมดีมากเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้โห แล้วเป็น เอ เค ด้วย สู้ไม่ไหวนะ ระยะนั้นอะ แต่ถ้าระยะโล่งๆ เอ้ย ถ้าที่โล่งๆเนี่ย ผมว่าผมสู้ได้นะเมื่อกี้ เฮ้ย เดินก็ติดอะไรกันวะ ตาเนี้ย เฮ้ย มาดิ เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไม่ตายด้วย โอ้โห ประเด็นคือยิงแล้วไม่ตาย โอ้โห ตัวนี้ก็ไม่ตายอ่ะ เอ้ย หนังเหนียวยังวะ แขวนพระเลยวะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ นี่ไงด้านหน้าเนี่ย ก็นี่ไง เอ้ย โอ้ ขวาก็มาครับทุกคน โอ้ โดนลุมเลย ผมยืนอยู่ตรงนั้นพอดี เฮ้ย ตัวขวา ไปยัง ไปยัง นี่ไงเพื่อน หนืดหรือไง โอ้ เดินไม่ออกเลยนะ เจออันนี้ไปนะ โอ้โห เฮ้ย มันยิงมาจากไหนวะ โอ้ย มันก็ขยันขึ้นไปเกินบ้านเราอะนะ ขึ้นไปทำไม ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ บอกให้ลงมาไง ต้องให้ขึ้นมาตามตลอด พูดไม่รู้ฟังก็อย่างนี้แหละ เอ้ย ยิงเพื่อนตัวเอง หลอนเสียงเท้านะทุกคน อยู่ไหนวะ
Enemy contact.
โอ้โห ไม่โดนอะ เอ้ย เพื่อนเราโดนอะไรวะ ปาไปก่อน เอ้า <laughs> โดนเฉยทุกคน ผมกะว่าจะปาไป ปาเช็คไปนะเมื่อกี้นะ โอ้ย ไม่ตายว่ะ ก็แอบทันนะ โอ้โห ได้คิวเฉยเลย ระเบิดมือเมื่อกี้ เอาว่ะเลื่อน ก็มาดิ นี่ไง หัวแตก เฮ้ย โอ้ย เพื่อนตัวเองนะ โอ้ ผมเนี่ยหลอนเพื่อนตัวเองมากเลยนะ จะยิงหลายครั้งแล้ว เฮ้ย เรารออยู่ เฮ้ย ด้านหลังเรามีนะทุกคน เขาเล็งปืนด้วยเมื่อกี้ เฮ้ย เข้ามาเพื่อนเข้ามา เร็ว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  เรารอนานแล้วเนี่ย มาดิ ช้าจังวะ เฮ้ย ทำไมหน้าจอผมขึ้นแบบนี้ฮะ มันคือ skill อะไรเนี่ย เฮ้ย ยิงไม่โดนอ่ะ โอ้ เฮ้ย ผมโดนต่อยเฉยเลย เอ๊ะ แล้วทำไมหน้าจอขึ้นแบบนี้ครับ มันเป็น skin นะครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะ เฮ้ย ระเบิดควันอีกแล้ว เอาไประเบิด นี่ก็เอาไป นี่ไง ชนะเลย สามสิบต่อยี่สิบหก เฮ้ย ตึงทุกตาเลยว่ะเพื่อน โอ้โห เราก็ยิงน้อยมากเลยนะตานี้นะ เฮ้ย แต่สกอร์เราก็อยู่อันดับสองอยู่ เดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ย เอาดีๆนะ จะพยายามยิงให้ได้เยอะกว่าเดิมนะ เอาไปเพื่อน ไม่ต้องมานะทางนี้ โอ้โห อุ้ย เกือบไปแล้ว ถ้าเขายิงผมนะเมื่อกี้ผมน่าจะตุยไปแล้ว โอ้โห เหมือนรู้อ่ะ ผมกำลังจะปาพอดีเลยนะ เขาปาสวนมา ไปหวันเลยจังหวะนี้ นี่ เอาไป นี่ไงวิ่งมาโล่งๆ นี่ไง ก็โดนไปดิโล่งๆอย่างเงี้ย โอ้โห เพื่อนผมไปต่อหน้าเลย เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ ไม่โดนอ่ะ ซ้ายมีไหม เฮ้ยเพื่อนเรา เฮ้ย มาผมไปกัดใครวะ โดนไปดิ โดนอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> เอ้ยผมวิ่งเข้าหาดีกว่านะครับทุกคนนะ รู้สึกว่าพอดักแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ยิงเลยนะตาเนี้ย เฮ้ยมาไหมมาไหม โอ้ย ดูเขาแอบดิ โผล่มานิดเดียวใครไปยิงโดนเนี่ย อืม นี่ไง เอ้ย นี่ ยืนสู้เลยอ่ะ ยืนสู้กับระเบิดเลย ว่าผมใส่ perk กันระเบิดมานะครับ ถือว่ามีประโยชน์อยู่นะ จังหวะแบบเนี้ย เกือบตุย นี่ไงเพื่อน ตัวเดิมไหมวะ เฮ้ยแต่คนนี้เนี่ยโดนผมยิงไปหลายรอบแล้วนะ เอ๊ะ มาเปล่า เรารอนายอยู่นะ รีบมาดิ เอ้ยมาจริงด้วย ระเบิดมานำแล้ว โอ้ยเฮ้ยหมอบโดนบันไดอ่ะ ฮือไปดีกว่า อยู่ไหนเอ่ย โอ้โห เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขายิง เอ้ย กระสุนผมหมดนี่หว่า นี่ไงปาดไปดิ เอ้ย ไม่โดน เฮ้ย วิ่ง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  <laughs> เฮ้ย ผมไม่เข้าไปดิโดนดัก นี่ไงจังหวะนี้แหละ แล้ว โอ้ โดนเขาสวนนะฮะทุกคน คือกระสุนผมหมดแล้วเมื่อกี้อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ วิ่งไล่ฆ่าเขาดีกว่า เอ้า โอ้ ผมเพิ่งเกิดมานะเพื่อน เอาอีกแล้วเหรอ โอ้โห ตายรัวๆเลยนะเมื่อกี้ มา เอาดีดีๆแล้ว จะจบแล้วเนี่ย นี่ไงเพื่อน นายยิงนายนายยิงเพื่อนเราทำไมอ่ะ มาดิ อยู่ไหนกันหมดวะ ออกมาหน่อย เฮ้ย ระเบิด เฮ้ย คนนะออกมาหน่อยดิ นี่ไง นี่ไง เราวิ่งออกมาหน้าถังอย่างนี้ก็โดนสิครับ เฮ้ย ด้านบนมีนะ นี่ไงเพื่อน แตกไปดีครับ โอ้ย อยู่ไหนวะ ด้านล่าง นี่ไง ตัวเดิมอีกแล้ว คนนี้โดนผมไปเยอะจัดเลยนะวันนี้นะ เฮ้ย เอาวะ ตานี้มาวะ อยู่ไหนเอ่ย ออกมาดิ นี่ไง ฝั่งนี้มีแน่ โอ้ เพื่อนวิ่งหนีอะไรมาเนี่ย โอ้โห เขาแอบไปแล้วนะครับ นี่เอาไปกิน โอ้ ไม่โดน ไม่โดนใครเลย ไปดีกว่า เฮ้ย มีคนเล็งรอนะ เมื่อกี้ นี่ไง อุ้ย โอ้โห เขาดักทั้งบันไดแล้วก็ด้านบนในห้องเลยนะ ถึงผ่านบันไดไปได้เนี่ยได้ ได้ยิงด้านบนแน่เลย เฮ้ย เขาดักเราวะ เฮ้ย เขาไม่ค่อยออกมาแล้วนะ จังหวะนี้เขาอยู่แต่ด้านในเลยอะ โอ้โห แล้วเราจะขึ้นไปไงเนี่ย มีไหม นี่ไง ฮิฮิ ผมใส่ perk กันระเบิดมาเพื่อน ธนูระเบิดก็เอาไม่อยู่นะ โอ้โห หกสิบต่อห้าสิบสี่ คิคุอโนเนะอีกแล้ว เฮ้ย เรา เอ็ม วี พี สองตาเลยว่ะเพื่อนๆตา วันนี้ โอ้ สุดจัด เป็นไงกันบ้างนะ กับปืนนี้ ผมว่ามันดีมากเลยนะครับทุกคน ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับเจ้าตัวปืน ซี เอ็กซ์ ไนน์ กระบอกนี้นะ สำหรับตัวผมเนี่ยผมว่ามันดีมากเลยนะครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นปืนอะไรเนี่ย โปรดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม